สวัสดีครับพบกับผม HooDIY นะครับวันนี้เราจะมาทำชั้นวางของจากแผ่นตะแกรงเหล็กวัสดุมีแค่2อย่างนั่นเองอย่างแรกเนี่ยก็คือแผ่นตะแกรงเหล็กหาซื้อไม่ยากนะฮะตามร้านที่โบเบ้ตามที่สวนจตุจักรส่วนอุปกรณ์ตัวที่2เนี่ยพลาสติกตัว C สำหรับล็อกชั้นพวกนี้ให้อยู่งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยละกันนะครับแล้วก็เริ่มดัดเริ่มงอไปเลย ครับสำหรับช่องตัวนี้นะฮะก็ห่างประมาณ 20% ซึ่งก็น่าจะพอสำหรับที่จะวางหนังสือหรือวางเอกสารบางๆได้นะ หลังจากที่ดัดแล้วนะครับเราก็ลองดูความเรียบร้อยของตัวลวดนึงว่าได้รูปตามที่ต้องการหรือยังเมื่อเราดัดรูปทรงต่างๆได้ตามต้องการแล้วนะครับเป็นรูปทรงแบบนี้นะฮะ หรือว่าได้รูปทรงที่เป็นลักษณะนี้หลังจากที่เราได้รูปทรงเนี่ยเราก็มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับโดยเริ่มจาก ตัวนี้ก่อนก็ได้นะฮะ โดยการที่เอาตัวพลาสติกนะฮะยึดเข้าไปในนี้ ข้อดีของการทำชั้นตะแกรงเหล็กตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นชั้นที่เราถอดประกอบเองได้นะครับแค่ถอดตัวพลาสติกตัวนี้ออกมาแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่ซึ่งทำได้ง่ายมาก ครับก็เสร็จแล้วนะครับกับชั้นตะแกรงเหล็กด้วยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจากแผ่นตะแกรงแผ่นละ40 บาทจำนวน5แผ่นนะฮะ200 บาทกับ ตัวแผ่นตัวพลาสติกที่ล็อกเนี่ยตัวละบาทรวมๆแล้วก็คือ230 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ได้ชั้นวางของเก๋ๆไม่ใช่ที่บ้านแล้วนะครับ